สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมขี้โมจังนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการยืมเพื่อนตีปราสาทนะฮะซึ่งตอนนี้มันมี bug อยู่นะฮะก็คือไม่สามารถยืมเพื่อนได้นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการยืมเพื่อนไปพร้อมๆกับการตีปราสาทเจฟนะฮะสอนเรื่องการ ดึง turn ต่างๆนะฮะให้มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ทีมที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะวันนี้เป็นปราสาทเจฟนะฮะก็จะเป็นเซอีนะฮะไอรีนะฮะ แล้วก็ราเชลนะฮะรีน่าแล้วก็จีนะสำหรับจีนี่สามารถจะใส่เป็น กวนอูเมหรืออื่นๆได้นะฮะที่กันกายภาพนะครับเพราะเจฟค่อนข้างจะตีแรงนะวิธีเข้ายืมตัวนะฮะ ในการยืมเพื่อนนะฮะ คุณสามารถจะเข้าจาก quest รายวันตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยฮะรายวันเพื่อชื่อเสียงของกิลนะฮะ ขอดูก่อนนะฮะ โอเค นะฮะ ก็จะเป็นอันนี้นะฮะ หรือคุณจะเข้าเป็นตัวของรายเดือนก็ได้นะฮะถ้าวันไหนไม่มี quest วันนะ เข้าตรงนี้นะครับ แต่เราก็เข้าปราสาทที่จะตีนะผมตีระดับปกตินะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพอแต้มใกล้ครบแล้วเดี๋ยวครบพันเราจะมาทำคลิป ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าผมจะได้เซเว่นไนท์ฟรีตัวไหนนะสำหรับ skill passive นะฮะ ผมเซตเป็นอันนี้นะครับ เซตเป็นลดโอกาสติดบล็อกนะฮะนอกนั้นมันเซตเป็นอันบนหมดนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วเวลาเราเปลี่ยนตัวตีปราสาทเนี่ยเราอย่าลืมเปลี่ยนหัวนะฮะเพราะมีผลต่อ damage นะทีมที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองยืมเพื่อนกันดูมาไม่มานะ วันนี้เป็นเจฟนะฮะผมยืมเป็นสายโจมนะเพราะว่าผมเชื่อว่า ผมไม่ได้ยืมหรอกตอนจะได้ยืมจริงๆก็ใกล้ตายแล้วเอา buff ของเพื่อนเนี่ยฮะบวกโจม120แล้วกัน นะฮะ ไปลุยกันเลย ก็ wave แรกตีๆไปนะผมจะปิด skill auto นะผมไม่ถนัดนะ เห็นป่ะฮะเพื่อนมาครับเพื่อนมา damage เกิดนะ เนี่ยฮะก็ดูการดึง turn เนี่ยเดี๋ยวก็จะสอนเป็นระยะแล้วกันนะ การดึง turn คือการที่เราจะ ทำไม่ให้เขาเรียกว่า turn ตัวบนเนี่ยฮะมันไปไวเกินไปนะเพราะว่าตัว Seven Knights ของปราสาทเนี่ยมันจะ เก่งขึ้นตาม turn นะฮะดังนั้นยิ่ง turn ไปช้าเนี่ยเราก็จะยิ่ง ทำ damage ได้เยอะนะฮะ wave 2ผม buff ก่อนเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะใช้ skill ราเชลบนนะฮะ คือพยายามกด skill ให้ต่อเนื่องอ่ะอย่าไปรอแต่ skill damage เซอินอะไรเงี้ยฮะ Turn ทั้งหมดจะนับต่อเมื่อตัวทั้งหมดเนี่ยออก skill ตีปกติธรรมดา แบบไม่มีตัวแดงนะ ตัวแดงจะเป็นพวกโต้กลับ speed หรืออะไรต่างๆ เนี่ย นะครับ อันนี้จะไม่นับ turn อยู่แล้วนะ โอ้โหแต่อย่างนี้แย่ละโดนมันลดโจมเรานะ เสีย damage ไป2 turn ของ skill ให้ต่อเนื่องครับ กด skill ให้มันตลอด นะครับ บางคนเนี่ยผมว่าต้องมีเผลอๆไปกด skill ล่างราเชลแน่นอน จริงๆมันใช้ skill บนเป็นหลักนะ มันปรับมาแล้วอะ ได้สังเกตตรงหัวเจฟเห็นไหม อย่าไปเน้นฮิวมากครับ คือถ้ามัน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องฮิวอะอธิบายงั้นแล้วกัน เพราะว่าการฮิวมันจะทำให้เราเสีย turn ออก skill ไป เนี่ยฮะจิ้มเข้าไปนะฮะ ใช้แม่งครบให้ครบทุก skill อะแหละ นะฮะ buff แม่งเข้าไป นะครับ คือ skill เนี่ย ถ้าคุณใช้เสร็จแล้วมันเหลือสัก12วิเนี่ย มันอาจจะวนไม่ทันนะฮะ ถ้า10วิเนี่ยจะวนทัน โอเค อันนี้วิเดียวรอได้ จัด แฮวแซงกูเฉย โอเคฮะ ถ้าออก skill แล้วขึ้นตัวแดงเนี่ย แปลว่าไม่ใช่การตีปกตินะฮะ จะเป็นการออก speed หรือการเคาน์เตอร์ต่างๆนะฮะ ซึ่งมันจะไม่นับเป็น turn ของตัวละครนั้นๆนะฮะ งงว่ามันงงต้องค่อยๆกอดูแล้วล่ะ นะฮะ โอ้โหอธิบายได้ประมาณนี้แหละ ฮิวซะหน่อยฮิวซะหน่อย ขอเลือดเด้ง แล้วเดี๋ยวเราจะสับ skill เซอินต่อ อย่างอันเนี้ย buff ความเสียหายของลีน่าหมดเนี่ย ให้ใช้ skill เซอินก่อนนะฮะ ถ้าใช้ได้นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา buff ทีหลังนะครับ มันจะต่างกันไม่มากฮะ ข้อสำคัญก็ buff ราเชลกับเซอินอย่าให้ตกนะ เอ้ย buff ราเชลกับลีน่านะ อย่าให้มันตกนะ พออย่างนี้มันก็ไม่ให้กู buff เลย ใจร้ายสุดๆ โอเค สับอีกหนึ่งทีก็ได้ เดี๋ยวค่อย buff ก็พอมันอัพ patch มารู้สึกปราสาทมันโหดขึ้นเยอะเลยนะ damage จะได้น้อยลงอะฮะ นี่ผมรู้สึก skill บนของจีนจะแรงกว่า เหมือน skill กวนอูครับ skill เดี่ยวก็น่าจะแรงนะ ในบางที3วิเมื่อกี้อย่าไปงกกดเซอินรอให้กด skill ไปเลยนะ เก๋นะ3 turn แรกมันจะตีเรายังแทบไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวดู turn 7เดี๋ยวตบหัวหลุดเลยโคตรโหด ป้าบ สำหรับบางคนวันนี้อาจจะใช้เป็น ลีน่าแล้วก็เอสก็ได้นะฮะแต่จะโดนตีแรงขึ้นหน่อยนะครับ อ๋ออีกอย่าง buff กวนอูนี่ผมไม่แน่ใจนะรู้สึกมันจะไปทับกับ buff ของลีน่านะที่ลดโจมตีฝั่งตรงข้ามนะ ตัวนี้ก็ต้องระวังด้วยผมไม่แน่ใจนะออกตัวก่อนนะ ลดเยอะแล้วฮิวหน่อยดีกว่า พยายามตีให้มันอยู่ถึง turn 7อ่ะเพราะว่าหลัง turn 7 damage ไม่ค่อยได้แล้ว มันจะโหดมากนะ สำหรับในปราสาทมันยังเป็น skill เผาไหม้นะก็คือจะเป็น skill เหมือน patch แรกนะมันจะไม่ใช่ไอที่ทะลุ buff เหมือนที่เพิ่งปรับกันมานะฮะ มันจะคนใช้คนละตัวกันนะเหมือนตามด่านก็เหมือนกันนะฮะ skill มันจะเป็นคนละตัวกับที่ปรับมานะ ปกติวันเจฟนี่มันจะเป็นวันที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะ แต่ก็อย่างที่บอกแม่งโหดขึ้น <laughs> นะฮะก็ไม่รู้จะทำได้แค่ไหน คิวหน่อยนะฮะ ป๊อตฮะ ถ้ามันเหลือ18วิก็ต้องไปใช้ skill อื่นก่อนนะ skill ไอรีนเลยก็ได้จิ้มไป ไอรีนี่ผมเพิ่งทำ32ยังไม่ได้ใส่ gem เลย ก็จะเบาหน่อย skill ไหนดี skill ไหนดี ทันไหมโอเค นี่น่าจะทันเพราะว่าเดี๋ยวเคาน์เตอร์อีก2วิ นั่นแหละพอดี จะฮิวไม่ทันละสิทำไงดี ถ้าฮิวมาต้องฮิวก่อนนะอย่าไปงกมาก แต่ไม่เป็นไรไอราเชลล่วงไม่เป็นไรนะ ฮิวก่อนดีกว่า โอเค รอด ผมจะ buff skill บนลีน่าเฉพาะตอนที่เซอินมันหมดนะฮะ ถ้าแบบพวกราเชลอะไรหมดแถวหน้ามันไม่ใช่ damage หลักอะไม่ต้องไปสนมันมากนะ โอ้ยมันเริ่มแรงแล้วนะ turn 6ดูดิ มันเริ่มมาเว้ยเฮ้ย เปลี่ยนไม่ทัน <laughs> จะให้ใช้เซอินก่อน เห็นไหมครับตัวยืมเนี่ย6-7 turn ถ้าเราประคองดีมันไม่ได้ออกเลย เราก็เอาเป็น skill เอาพลังโจมตีจากการที่มันเป็นสายโจมเวล40ดีกว่านะ ถึงไหม400,000อีกนิดอีกนิด ก็ตั้งเป้ารวม buff ปราสาทสัก500,000นะฮะ สัก500,000ก็ผมก็พอใจละ500,000 2 รอบล้านหนึ่งนะแต่วันนี้คิวผมมัน บังคับรีคนละ1 รอบนะเขาเรียกขอความร่วมมืออย่างจริงจัง นะฮะช่วยกันทำคะแนนนิดนึงนะ เรียบร้อยฮะโอ้โห เห็นป่ะ turn 8แม่งหายหมดอะแต่อินออกมาก่อนเลยเกือบลืม 400,000ว่าถึง turn 7 turn 8แม่งหายหมดเลย ออก skill ผิด skill ถูกเลยเนี่ย ไอโหด ขอสับทีนึง ไม่ได้สับผมยืนเฉย ไม่ถึงเฉยเลย <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการยืมเพื่อนตีปราสาทแล้วก็การกด skill ดึง turn ต่างๆในการตีปราสาทนะฮะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมชอบกดไลค์กด subscribe ไว้ได้นะกดไลค์แฟนเพจด้วยก็ดีนะครับตอนนี้สมาชิกเราน้อยมากนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ